สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ดำเนินการสอนโดยนายกิติคุณอยู่ดี การเรียนการสอนในวิดีโอนี้จะเป็นรูปแบบของการเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนจะสอนผ่านทางแอปพลิเคชัน อย่างเช่น Line YouTube เป็นต้น นักเรียนสามารถที่จะเรียนออนไลน์ผ่านทางมือถือสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ PC หรือโน้ตบุ๊ก ตามที่นักเรียนสะดวกได้เลยนะครับ ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในชั่วโมงนี้ด้วยการเตรียมอุปกรณ์การเรียนอย่างเช่น สมุด ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สี และหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับสำหรับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เราก็จะมาเรียนกันต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น ในวิดีโอ part ที่ 2 นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อที่ 2 หลักการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น แบ่งออกเป็น 3 หัวข้อย่อยดังนี้ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ 3. การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ ต่อไปให้เรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 55 นะครับ เราก็จะเจอกับหัวข้อหลักการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น ครูก็จะเป็นคนบรรยายเนื้อหาในแต่ละหัวข้อให้เรียนได้ฟังนะครับ ขอให้เรียนเปิดหนังสือไปพร้อมกับวิดีโอของครูได้เลยนะครับ หลักการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ เป็นการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยไม่มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายร่างกาย ส่วนใหญ่จะเป็นการเคลื่อนไหวในท่ายืน นั่ง หรือนอน ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่มีดังนี้ การยืนบิดตัว เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยไม่เคลื่อนที่ เริ่มจากท่ายืนตัวตรง บิดตัวไปทางซ้าย บิดตัวกลับมาตรงหน้า แล้วบิดตัวไปทางขวา แล้วบิดตัวกลับมาหันหน้าตรงอีกครั้ง การยืนเขย่งปลายเท้า เป็นการเหยียดตัวและข้อเท้าขึ้น โดยเริ่มจากท่ายืนตรง เขย่งแล้วค้างไว้ สักครู่หนึ่งจึงกลับมาสู่ท่ายืนตรงดังเดิม ต่อไปหน้าที่ 56 นะครับ การยืนทรงตัวขาเดียว เป็นการเคลื่อนไหวที่เริ่มจากการยืนตัวตรง แล้วยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น โดยการงอเข่า แล้วใช้เท้าแตะด้านในตรงเข่าของขาข้างหนึ่ง อาจกางมือออก หรือใช้มือเท้าเอว เพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้น การก้มแตะ เป็นการเคลื่อนไหวที่เริ่มจากท่ายืนตรง งอส่วนของลำตัว ก้มลงมาจนลำตัวพับลง เข่าตึง ใช้มือทั้งสองข้าง เอื้อมลงไปแตะบริเวณปลายเท้า การดึง เป็นการเคลื่อนไหวโดยพยายามใช้แรง ทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนเข้าหาร่างกาย โดยอาจใช้มือออกแรงดึง ซึ่งเป็นการออกแรงในทิศทางตรงข้าม กับการผลักหรือการดัน การผลักหรือการดัน เป็นการเคลื่อนไหวโดยการพยายามใช้แรง ทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนห่างออกจากร่างกาย โดยอาจใช้มือออกแรงผลักหรือดัน ซึ่งเป็นการออกแรงในทิศทางตรงข้ามกับการดึง ต่อไปหน้า 57 นะครับ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายร่างกายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะใช้เท้าในการเคลื่อนที่ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่มีดังนี้ การกระโดด เป็นการยืนย่อตัวแล้วใช้เท้าทั้งสองข้าง ออกแรงถีบตัวจากพื้นให้ลอยสูงขึ้นไป และลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าทั้งสองข้าง โดยย่อเข่าเล็กน้อย การกระโดดเขย่งขา เป็นการเคลื่อนที่โดยเริ่มจากท่ายืนตัวตรง ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งขึ้น และเหวี่ยงเท้าอีกข้างออกไปข้างหน้า เพียงข้างเดียวติดต่อกันไป การกระโดดไปข้างหน้า เป็นการเคลื่อนที่โดยใช้เท้าทั้งสองข้างถีบพื้นให้ตัวลอยสูงขึ้นไปด้านหน้า และลงสู่พื้นด้วยเท้าทั้งสองพร้อมกัน หรือลงทีละข้างก็ได้ ต่อไปหน้าที่ 58 นะครับ การเดิน เป็นการเคลื่อนที่โดยการก้าวเท้าสลับกัน ขณะเดินเท้าข้างหนึ่งจะอยู่บนพื้น ส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งก้าวพ้นพื้น ลำตัวตั้งตรง ปล่อยแขนแกว่งตามธรรมชาติ การวิ่ง เป็นการเคลื่อนที่โดยการก้าวเท้าสลับกันอย่างรวดเร็ว ไปในทิศทางใดก็ได้ ขณะวิ่ง เท้าทั้งสองจะลอยจากพื้น และใช้ปลายเท้าลงสู่พื้น การก้าวชิดก้าว เป็นการเคลื่อนที่ไปด้านข้าง โดยเริ่มจากท่ายืนตัวตรง แล้วก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้าง ลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย แล้วก้าวเท้าซ้ายออกไป และลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปหน้า 59 นะครับ การกลิ้งตัว เป็นการเคลื่อนที่โดยการนอนพลิกหมุนตัวไปข้างใดข้างหนึ่ง ให้ส่วนข้างของลำตัวแนบกับพื้น แล้วพลิกหมุนตัวต่อเนื่องกันไป 3. การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่หรือขณะเคลื่อนที่ที่ต้องมีการใช้ทักษะในการควบคุมหรือบังคับวัตถุ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการใช้มือและเท้า แต่ส่วนอื่นๆของร่างกายก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบมีดังนี้ การจับ เป็นการใช้มือคว้า กำ หรือยึด วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ หรืออยู่กับที่ให้อยู่ที่มือ มีหลายลักษณะ เช่น การจับปากกา การจับลูกบอลที่กลิ้งมา การคีบ เป็นการบังคับควบคุมอวัยวะในร่างกายหรือวัตถุที่มีลักษณะยาว และมีสองข้าง เช่น นิ้วมือ แขน ขา เพื่อใช้หนีบหรือคีบ และจับยึดระหว่างวัตถุให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ต้องการ โดยไม่หล่นก่อนถึงจุดหมาย เช่น การใช้ตะเกียบคีบเส้นบะหมี่ การใช้นิ้วมือคีบลูกปิงปอง ต่อไปหน้าที่ 60 นะครับ การโยนหรือการขว้าง เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง ผลักดันหรือส่งวัตถุที่กำลังจับอยู่ให้ลอยออกไปไกลจากตัว เช่น การโยนลูกบอล การขว้างลูกบอล การเตะ เป็นการออกแรงเหวี่ยงเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปยังเป้าหมาย หรือวัตถุเพื่อส่งแรง หรือให้วัตถุเคลื่อนออกไปไกลจากตัว เช่น การเตะลูกบอล ต่อไปหน้า 61 นะครับ การเดาะ เป็นการควบคุมทิศทางของอุปกรณ์ หรืออวัยวะในร่างกาย เพื่อออกแรงกระทบต่อวัตถุที่ตกลงมาให้กระดอนขึ้นไปในทิศทางที่ต้องการ เช่น การเดาะลูกปิงปอง การเดาะลูกตะกร้อ หรือลูกบอล การเคาะหรือการตี เป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้มือหรืออุปกรณ์กระทบกับวัตถุหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น การเคาะประตู หรือการใช้ไม้กลองตีกลอง ครับ ก็จบสำหรับเนื้อหาในวิดีโอใน part 2นี้นะครับ เราก็ได้เรียนกันไปในหัวข้อหลักการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อย่อยดังนี้ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ 3. การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ การเคลื่อนไหวในแต่ละแบบก็จะมีรูปแบบการเคลื่อนไหวและวัตถุประสงค์ในการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ครับ หลังจากนี้ครูก็อยากให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนผ่านมาในวิดีโอนี้นะครับ ตรงไหนที่นักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ ดูรูปภาพประกอบ และกิจกรรมต่างๆภายในหนังสือนะครับ จะช่วยทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับท้ายชั่วโมงนี้ครูก็อยากฝากให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ เพราะช่วงนี้ยังอยู่ในภาวะของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองนะครับ ครูก็อยากให้เรียนปฏิบัติตนเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้นะครับ 1. ล้างมือ ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร ล้างมือหลังเข้าห้องน้ำ ล้างมือหลังสัมผัสสิ่งสกปรกและลูกบิดประตู ล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือ 2. เลี่ยงการติดโรค เลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยที่มีอาการหวัด เลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่แออัดและพื้นที่ระบาดโดยไม่จำเป็น ถ้าเลี่ยงไม่ได้ให้สวมใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมือ 3. ลดการแพร่กระจายเชื้อ ลดระยะเวลาการอยู่ในชุมนุมชน ลดกิจกรรมที่ทำร่วมกันของคนหมู่มาก ลดการแพร่กระจายเชื้อ เจ็บป่วยให้หยุดเรียนหรือหยุดงาน โอเคครับ สำหรับการเรียนในวิดีโอนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกับคุณครูในวิดีโอครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ